ทุกคนเลยไปคาดหวังว่าพอหลังสงกรานต์ไม่ใช่ประเด็นเหล่านี้ที่เรากล่าวมาแล้วเบื้องต้นเนี่ยมันดันมาบรรจบกันไงไอ้คาสิโนก็ออกกันมา
เออ
มวลชนเพราะตอนนี้ฮะวันนี้ไปทุกวัน
เอาแล้วไปบ้านพิษณุโลก
หน้าทำเนียบทุกวันบ้านพิโรจน์พอรู้ว่าจะไปประชุมมาแล้วก็ไปกันทุกวันแต่มันจะแรงก็คือพอหลังสงกรานต์และไอ้ประเด็นเหล่านี้มันจะเกิดออกมาไงที่ถึงบอกสถานการณ์บ้านเมืองตรงนี้นะฮะถ้าสภาวิชาชีพกระบวนการยุติธรรมองค์กรอิสระไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงยุติธรรมเป็นธรรมนะ
เออเออ
อืม
ประเทศนี้เข้าเกณฑ์ failed state รัฐล้มเหลวเลย
เป็นรัฐล้มเหลวเลย
สุดท้ายรัฐบาลเนี่ยมันจะหมดสภาพภาวะการนำ
แล้วเรื่องชั้น14เนี่ยมันจะเป็นในแง่มุมช่องว่างทางกฎหมายเหมือนกับกรณีตั๋ว
ครับ
PN ได้ไหมคะที่ก็มันเป็น ระเบียบของกรมราชทัณฑ์
นี่ไงเป็นระเบียบแต่ในกฎหมายระบุว่าในกฎหมายราชทัณฑ์ให้ออกระเบียบได้แต่ระเบียบนั้นต้องไม่ขัดกับปวิทยา246 ปัญหาคือตอนนี้ที่คุณบอกว่าออกส่งไปได้
อืม
แต่ถ้าระเบียบนี้บอกว่าไม่ต้องขออนุญาตไม่ได้เพราะมันไปขัดกับ246ใช่ไหม
อืม อืม อ
ถ้ามีระเบียบยังไงก็ตามแต่ในระเบียบนั้นต้องระบุว่าต้องไปขออนุญาต
ืม ประเด็นนี้นี่แหละใช่ไหมคะที่ศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยเขาจะมีการ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าอ่า
พิจารณาวินิจฉัยว่าจะยังไง
ครับและตอนนี้ได้รู้ว่าเขาพิจารณาไปพอสมควรแล้วแต่มันไม่เป็นข่าวที่ปรากฏทุกคนเลยไปคาดหวังว่าพอหลังสงกรานต์ไม่ใช่ประเด็นเหล่านี้ที่เรากล่าวมาแล้วเบื้องต้นเนี่ย
อืม
เออ
มันดันมาบรรจบกันไง
อืม
เนี่ยวัด
ไอ้คาสิโนก็ออกกันมา
เออ
มวลชนเพราะตอนนี้ฮะวันนี้ไปทุกวัน
เอาแล้วไปบ้านพิษณุโลก
หน้าทำเนียบทุกวันบ้านพิโรจน์พอรู้ว่าจะไปประชุมมาแล้วก็ไปกันทุกวัน
เออเออ
แต่มันจะแรงก็คือพอหลังสงกรานต์และไอ้ประเด็นเหล่านี้มันจะเกิดออกมาไง เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นวันที่10แพทยสภาเป็นยังไงถ้าเป็นลบอีกอาการหนักเลยและถ้าของศาลออกมาเอ้าอาการหนักอีกและไอ้ที่ดินที่เดินภาษีมันจะออกไปลุงตุงนางหมด
อืม อ้อ อืม
สุดท้ายรัฐบาลเนี่ยมันจะหมดสภาพภาวะการนำ
อืม
ไม่มีฝ่ายประจำร่วมมือ
ชั้น14เนี่ยดูทักษิณจะเบาเพราะว่าแค่เข้าไปติดใหม่แค่ครับแต่ว่าหมอเหมอพยาบาลติดกันตายหาเลยติดคุกกันยาว
ใช่ ใช่ แต่พวกนั้นแหละใช่ที่พี่บอกมันจะไปจบพวกนั้นติดคุกยาวทักษิณก็อาจจะไปผู้สนับสนุนเบาหน่อย
ติดกันยาว เออเออ เออ
แต่พวกนั้นจะเป็นตัวการแต่ถ้าเกิดศาลฎีกานักการเมืองสิอันนี้ถึงทักษิณโดยตรงเลย
เออ เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
อ่า
อ๋อ
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่ได้ขออนุญาตใช่ไหม
อ่าใช่
กลับไปติดคุก
เออ
อืม
อันนี้ตรงๆเลยนี่ไงที่ท่านพลเอกเสรีเต็มพี่เสรีของผมเนี่ยถึงบอกไงว่าวิเคราะห์ว่าเอ้ยสงสัยอันนี้ไว้มันจะจบลงว่าหนีรอบสอง
ใช่
อ๋อ
เออเสรี
พอพี่เสรีมองประเด็นนี้ใช่ครับ
ใช่แล้วก็โมโหนะมึงอ่ะเออแล้วคนบอกให้ทำไมเขาเรียก
เพราะแกไปเป็นพยานให้กับหมอทั้งนั้นก็เอาที่ปปช.สอบแกนะ
เออ เออ
แกก็ไปแล้วจริงๆเนี่ยปปช.เหนื่อยเล่นกับพี่เสรีเหมือนแกสอนมวยเลย
เออ ใช่
เป็นผบ.ตร.เป็นอดีต
อ๋อ
ใช่
พนักงานสอบสวนเฮ้ยคุณมาสอบอะไรเจ้าผมอ่ะโจ๊กคุณไปสอบหรือยัง
เออ เออ
ครอบครัวท่านทักษิณไปสอบหรือยังแต่ของผมเห็นกับตาผมไปกับรองหัวหน้าพรรคผมว่าคุณไปถามหรือยัง
เออเออ เออไอ้มังกร
แกโยงหมดเลย
เออ
ใช่ไหมแล้วปปชครั้งแรกเฮ้ยทำไมคุณเอาเด็กมาครั้งหลังก็ตอนที่จะไปท่านไปโรงพยาบาลเนี่ย ต้องกรรมการตัวจริงมาด้วยเลยนะแต่ขนาดตัวจริงท่านยังสอนมวยเลยเอ้ย คุณเรียกคนนี้เชิญคนนี้มาเชิญมาอย่างเชิญมาอย่าง เนี่ยแล้วพอของแพทยสภาอ้าวไอ้ก็ผมเห็นกับตานี่มันไม่ป่วยอะ ตรงนี้ไงถ้าเกิดแพทยสภาปั๊บมันก็มีปัญหาเครดิตพี่ถึงบอกสถานการณ์บ้านเมืองตรงเนี้ยนะฮะถ้าสภาวิชาชีพนะครับกระบวนการยุติธรรมองค์กรอิสระไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงยุติธรรมเป็นธรรมนะประเทศนี้เข้าเกณฑ์ failed state รัฐล้มเหลวเลย
เป็นรัฐล้มเหลวเลย
เข้าเลยนะเข้าเลยตรงนี้ฉะนั้นแพทยสภาต้องตระหนักนะเพราะตอนนี้หมอวรงค์ไปดักคอไว้ก่อนแล้วนะ
ไปแล้ว
หมอวรงค์ดักคอแล้วแล้วหมอวรงค์ก็พูดทางทฤษฎีของหมอด้วย